ถ่ายจากหลังบ้านนะคะ มัวแต่ถ่ายรูปไม่ได้กลัว กลัวลื่นล้ม จะต้อง <coughs> ต้องดูถนนด้วย ต้องดูทางลง ชื่อ ฮะ ยังไงนี่ ไม่เหลือเลยใช่ไหมคะ แปลงผักเรา แปลงผักเราไม่เหลือเลยใช่ไหมคะ อยู่ไหม อยู่ไหมเอ่ย โอ้โห อยู่ใต้หิมะจริงๆ ตะกี่เซนเนี่ย โอ้โห ดูสิ น่าสงสารเนาะ อืม ดู แหวกต้องแหวกหากันเลยทีเดียว หนาว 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 ปลูกช้าแล้วก็ไม่น่าจะรอด เอานึกว่าจะหยุดตกมาอีก โอ้ย ต้นโบตันเรานู่น อันนั้นต้นส้ม ดินไม่ดีเนาะ ถ้าดินดีส้มคงจะหวาน นี่ส้มไม่หวานเลยอะ เปรี้ยว เปรี้ยวมากส้ม ส้มบ้านนี้ เปรี้ยวทุกต้น หืม สวยงามต้นไม้ ปกคลุมไปด้วยหิมะ หิมะนี่มีความสามารถพิเศษนะ เกาะได้ทุกที่ทุกจุด เกาะได้ทุกอนู กะหล่ำปี มองเห็นไหมคะ กะหล่ำปี ตุมุติมิใช่ไหม พูดถูกไหม อืม กำลังลง หิมะกำลังลง ลงอีกแล้วลอก หลังคาบ้านก็ จะอยู่ประมาณนี้ แต่ว่าน้ำร้อน น้ำร้อนไม่ปิดนะคะ ต้องเปิดไว้ตลอด ปิดไม่ได้เนาะ น้ำร้อนนี่เขาห้ามปิดเลย เพราะว่าช่วงหิมะลงเนี่ย มันจะทำให้เกาะตัวแข็งแล้วจะไม่มีน้ำไหลที่บ้านก็ จะอาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็ล้าง ถ้าล้าง ล้างอ่างอาบน้ำอ่ะ เขาเรียกฟุโระ ถ้าล้างอ่างอาบน้ำแล้วเราจะต้องรีบเปิดน้ำไว้เลย เพราะว่า เดี๋ยวเผื่อน้ำมันไม่ไหล ว่าน้ำแข็งมันจะเยอะเกาะเยอะมาก เราก็เปิดเครื่องทำ น้ำร้อนไว้ <laughs> แปลงผัก แปลงผักสวยงามมาก ปกคลุมไปด้วยหิมะ นี่หันหลังอีกรอบหนึ่ง หันหลังอีกรอบนึงใช่ไหมถ่ายรูปหนึ่งที อืม ปีนี้หิมะตกเยอะเราก็ต้องถ่ายรูปเก็บไว้ดูเนาะ แล้วก็ถ่ายเยอะๆเลือกหลายๆรูป เลือกหลายๆรูปแล้วก็ เอามาลง เอามาไว้แบบปริ้นออกมาถ่ายรูปเออที่บ้านเราปีนี้หิมะตกเยอะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เนาะเนี่ยเนี่ย ดูสิ <laughs> ดีนะที่ไหวตัวทันถ้าไหวตัวไม่ทันนี่ เราก็ จะไม่ได้กินผักอร่อยอร่อย นี่เราไหวตัวทันนะแล้วก็เอา ผ้าใบผ้ายางมาคลุม มาคลุมผัก เยอะมาก ราวตากผ้า ราวตากผ้าก็เต็มไปด้วยหิมะค่ะ มาเยอะนะเนี่ย ต้นหอมไอ้ต้นกระเทียม กระเทียมเห็นแต่ยอดค่ะ เห็นไหม หืม ใส่เสื้อหลายชั้นอยู่ข้างนอกได้นาน <laughs> แปลงหิมะ แปลงหิมะค่ะไม่ใช่แปลงผักนะคะแปลงหิมะ โมมิจิหิมะ ต้นต้นไม้โมมิจิต้นไม้ใบเปลี่ยนสีอะค่ะ ใบไม้เปลี่ยนสีกลายเป็นต้นหิมะไปเรียบร้อย ให้ดูเขาทำเสาไฟฟ้าทำอะไรเรียบร้อยไหม อันนี้คือ คือเสาไฟฟ้าย้ายออกจากหน้าบ้านย้ายออกจากในในที่ดินแปลงในบ้านนะย้ายออกไปอยู่ ถนนฝั่งตรงข้าม เขาก็มาทำการย้ายให้